โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมถังซาน 3D นะ เห็นหอกงูอย่างนี้ ผมได้หอกงูมาแล้วทุกคนเป็นไงล่ะ ก็ถ้าใครไม่ได้ก็แนะนำมาสุ่มให้ได้นะ เป็นตัวที่เล่นคู่กับทีมพิษได้ดีเลยนะ ก็ตอนนี้ผมใช้คู่กับในส่วนของเท่าพิษนะ แต่ว่าผมว่าน่าจะมีปักเป้ามาในอนาคตนะครับ ก็ต้องรอกันต่อไป เขาเป็นตัวสายความไวนะครับผม ก็มาดู skill กันดีกว่า skill 1ของเขานะวงแหวนที่ 1 สร้างความเสียหาย 672% ของ ATK ใส่ศัตรูเป้าหมายเดียว และเมื่ออัตราส่วนของ HP หอกงูเนี่ยต่ำกว่า 50% เขาจะใช้ทักษะนี้นะ โดยที่จะไม่ทำลายศัตรูที่มีอัตราส่วน HP ต่ำที่สุดนะ และความเสียหายสุดท้ายของ skill นี้จะเพิ่มขึ้น 50% ก็คือจากที่ผมใช้งานมานะ เมื่อ HP ของเราเนี่ยต่ำกว่า 50% ของหอกงูเขาจะใช้ทักษะนี้ออกมาเลยนะครับผม โดยที่ไม่เสีย mana เนาะ แบบถ้าเลือดลดปุ๊บต่ำกว่า 50% เสร็จแล้วถ้าเขาไม่ตายนะ เขาจะโจมตีสวนศัตรูคืนไปเลยนะครับผม ใส่เป้าหมาย1ตัว ความแรงน่าจะขึ้นอยู่กับตัวที่แบบ จะตายอย่างเงี้ย แบบความเสียหายสุดท้ายนะผม เขาก็จะได้รับ ความเสียหายเพิ่มขึ้นนะแต่ก็ไม่แน่นะผมตีแล้วศัตรูอาจจะไม่ตายก็ได้นะ อันนี้ก็ ต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆนะ บางทีแบบ อาจแบบตีศัตรูแบบความเสียหายสุดท้ายตีปุ้งทีเดียวนะแตกเลยก็ได้นะครับผม แต่ก็ต้อง อัพอะอย่างที่บอกนะ ตอนนี้ผมก็ ยังวงแหวนยังไม่ถึง10,000 ปีเลย แต่ก็มาดูกันดีกว่าครับผม วงแหวน1,000 ปีนะครับผม ความเสียหายสุดท้ายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 75% เนี่ย ความเสียหายพวกนี้มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ตาม วงแหวนที่เราใส่นะครับผม มาดูในส่วนของวงแหวนหมื่นปีกันบ้างครับ ทุกครั้งที่หอกงูตี1ครั้งก่อนจะใช้ทักษะนี้ ทักษะนี้จะเพิ่มความเสียหาย 10% นะครับผม สูงสุด 100% ก็คือเราตีธรรมดา ตีธรรมดา ตีธรรมดา เก็บ stack ไว้ก่อนนะครับผม เก็บความเสียหายสะสมไปก่อน แล้วถ้าเราใช้ทักษะเนี้ยปุ๊บ ความเสียหายอย่างเช่น เราตีธรรมดาไปทั้งหมด 5 ครั้งก็เพิ่มความเสียหาย 50% ก็จะเอาไปบวกกับของเดิมเนาะ แล้วเมื่อใช้ทักษะนี้เสร็จปุ๊บ ก็ต้องมานับกันใหม่นะผม ค่อยมาเก็บ 10% กันใหม่เนาะ โอเค เรามาดู 25,000 ปีครับผม ความเสียหายเพิ่มขึ้น 25% สูงสุด 150% อันนี้ก็น่าจะเป็นความเสียหายของ ในส่วนของ การที่บวกเนี่ย เนาะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่า 4 ดาวนะผมยังไม่ได้นี่นะ ผม 3 ดาวเลยนะ ต่อมาก็เป็นในส่วนของ 50,000 ปี ความเสียหายสุดท้ายเพิ่มเป็น 125% โอ้ อันนี้ค่อนข้างดีนะครับ 50,000 ปี แต่ว่าตัวละครต้องเป็น 1 ดาวแดงด้วยนะ มาในส่วนของแหวนแสนปีนะครับผมความเสียหายของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 20% สูงสุด 200% นะครับ ก็ตัวละครต้องเป็น4ดาวแดงเนาะโอเคครับนี่ก็เป็น skill 1นะครับผมเป็น skill damage นั่นเอง ต่อมาเป็น skill ที่2ครับเป็น passive ติดตัวนะครับผม หอกงูจะจ้องไปยังศัตรูนะครับผมเป้าหมายหลักนะ ของการโจมตีแบบถาวรก็คือถ้าเราใช้ skill 1ไปเนี่ยปึ๊บศัตรูก็จะติดการจ้องมองนะครับผมความเสียหายที่รับจากเป้าหมายที่จ้องจะเพิ่มขึ้น 48.76% น่าจะโจมตีศัตรูได้แรงขึ้นนะครับผม และเมื่อเริ่มรอบของหอกงูเป้าหมายที่โดนจ้องจะถูกสุ่มวางยาพิษสูงสุด อันนี้เอาไว้เล่นกับทีมพิษนะก็คือ พิษเนี่ยมันจะติดใช่ไหม บางทีอาจจะติดน้อยนะครับผมแต่ว่าถ้าตัวไหนที่ติดพิษอยู่และโดนจ้องเนี่ยเมื่อเริ่มรอบของศัตรูเมื่อเริ่มรอบของหอกงูเนี่ย จำนวนพิษเนี่ยก็จะเด้งไปสูงสุดเลยนะอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะครับผม การจ้องมองเนี่ยจะหายก็ต่อเมื่อหอกงูตายนะครับผม การวางยาพิษนะครับผม หากเป้าหมายติดพิษอยู่แล้วเนี่ยกองพิษจะเพิ่มขึ้นเป็นกองพิษสูงสุดนะครับผม ระยะเวลาของการติดพิษเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกเป็น3รอบนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่า ดีหรือเปล่านะครับน่าจะดีแหละเนาะโอเค ก็พิษเนี่ยจะสร้างความเสียหายทุกๆ turn เนาะ เหมือนกับว่าต้องเล่นคู่กับเท่าพิษด้วย อย่างที่บอกครับถ้าไม่เล่นเท่าพิษก็น่าจะต้องรอปักเป้าเนาะสำหรับ ตัวนี้นะผมหอกงูนะ แนะนำนะผมถ้าใครมีตัว เท่าพิษก็เอาลงคู่ด้วยนะถ้าจะใช้นะ โอเคเรามาดูในส่วนของการโจมตีปกติกันบ้างนะครับผมการโจมตีปกติไม่มีอะไรมากครับผมก็จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะครับผม 141% และถ้าศัตรูติดจ้องมองอยู่เขาจะโจมตี double นะครับผมก็คือโจมตี2ครั้งนั่นเองนะตีเพิ่มไป โอเคครับมีแค่นี้สั้นๆเลย ต่อมาเป็น skill ที่4ครับผม skill นี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะแล้วก็ยังไม่ได้เห็น skill ด้วยนะครับ skill นี้เหมือนกับว่าจะ buff ตัวเอง1รอบนะการป้องกัน และเกาะเกร็ดนะครับให้กับตัวเองนะ ในการเริ่มการต่อสู้รอบถัดไปอ่ะหอกงูจะ สร้างความเสียหายให้กับศัตรูนะครับผม 540% ของ ATK แบบสุ่มนะ ก็คือเมื่อ buff ตัวเอง turn นี้ แล้วรอบถัดไปเนี่ยเขาจะ โจมตีศัตรูนะครับผม สร้างความเสียหาย 540% นั่นเองนะก็คล้ายๆกับ skill 1เนาะที่แบบโจมตี auto นะครับผม มาดู skill นะครับผมก็ป้องกันก่อเกียรตินะ ภูมิคุ้มกันต่อการควบคุมสถานะนะและความเสียหายที่ได้รับจะลดลง 50% ทุกครั้งที่หอกงู ทุกครั้งที่ไม่มีคนมาตีหอกงูนะครับผม skill นี้จะเพิ่มการโจมตีนะครับผม นี่ครับ1ด่านสูงสุด9ครั้งนะครับผมการโจมตีซ้ำ ถ้า ศัตรูเนี่ยที่โดนโจมตีเนี่ยเป็นตัวเดียวกันนะครับผม เราก็จะโจมตีลดลงอ่ะ 75% นะครับผมก็คือจะโจมตีเบาลงนะถ้าเราโจมตีตัวซ้ำก็คือเอาง่ายๆคือ skill เนี้ยถ้า buff ตัวเองแล้วไม่มีคนมาตีหอกงูเนี่ยเขาก็จะได้รับการโจมตีเพิ่มขึ้น1ครั้งต่อ1ตัวนะครับผมถ้าตัวนี้ไม่ตีก็เพิ่ม1ครั้งถ้าอีกตัวหนึ่งไม่ตีก็เพิ่ม1ครั้งนะครับแล้วเขาก็จะไปโจมตีใน รอบถัดไปไม่ก็โจมตีเลยอันนี้ไม่แน่ใจนะต้องรอดูอีกทีนึงนะครับ เรามาดู skill booster กันบ้างครับผม skill booster ก็คือ skill ที่ผมบอกไปครับผม skill ที่ ปล่อยออกมาอัตโนมัตินะครับผมนี่ ก็เช่นการที่เราใช้ skill 1เมื่อ HP ต่ำกว่า 50% เนี่ยเราก็จะทำ damage ใส่ศัตรูเนาะรวมถึง skill เนี้ยนะครับผมที่ buff ตัวเองถ้าไม่มีคนมาตีหอกงู หอกงูก็จะสะสมการโจมตีเพิ่มนะครับผมแล้วก็ไปโจมตีในรอบถัดไปนะครับโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill ของเขาดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปลงเป็นด่านยากนะครับเพราะว่าจะได้ให้หอกงู เลือดลดนะครับไปลงด่านนี้ผมก็ไม่ไหวหรอกเพราะว่า ด่านที่แล้วผมก็เต็มกลืนแล้วครับด่านนี้ก็ไม่น่าจะไหว โอเคเดี๋ยวผม เล่นเองแล้วกันนะครับ ทีมผมก็จะมีเท่าพิษด้วยนะเพราะว่าเป็นพิษนะครับ พิษก็จะเห็นได้ว่ามีเนี่ยจำนวนพิษ3ก็คือพิษสูงสุดแล้วก็จำนวน turn นะครับ นี่ครับปึ๊บ นี่ครับเราสาดพิษไปปึ๊บ ก็ติด stun ตัวเดียวก็ไม่เป็นไร นี่ครับหอกงูนะเมื่อเราโจมตีใส่เป้าหมายนะครับผม นี่ ปึ๊กแทงไปครับเขาจะติดจ้องมองนะครับผมถาวรเลยนะ แล้วก็โจมตีไหมครับ ปึ้งโอ้หอกงูนะครับ เมื่อ HP ต่ำกว่า 50% เขาก็จะโจมตีนะเหมือนกับว่าเขาจะโจมตีตัวที่ ติดไอ้นี่ครับจ้องมองด้วยนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมโอเคก็ ประมาณนี้ครับผมเพราะว่าผมทดสอบให้ดูได้แค่ ทักษะวิญญาณที่1นะครับส่วนทักษะวิญญาณที่4ผม ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับผมเอาไว้เดี๋ยวผมปลดล็อกผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับผมรวมถึง skill สายที่2ของหอกงูด้วยนะนี่ อีกสายหนึ่งนะครับผมก็ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับเอาไว้เดี๋ยวผมปลดล็อกแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับผม อาจจะต้องรอปลดล็อกก่อนนะเพราะว่าบางทีต้องดู skill ด้วยนะ บางทีแปลมันก็ค่อนข้างงงนะต้องเห็นใจด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก็ได้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ